สวัสดีค่ะ ชื่อครูสุรยาวาเมนะคะ เป็นครูอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.กะรุบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานีนะคะ ตอนแรกนะคะ ตัวเองนี้ไม่ได้เรียนจบทางด้านครูเลยนะคะ ทีนี้พอกลับมาอยู่บ้าน ศูนย์ที่อยู่ใกล้บ้านนี่คือขาดแคลนครู ตัวเองก็เลยได้เข้ามาสอนกับเด็กๆนะคะ พอเราอยู่กับเด็กๆนานๆ เราก็เลยรู้สึกผูกพันนะคะ เราชอบที่จะอยู่กับเด็กๆ ก็เลยทำให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในเอกการศึกษาปฐมวัยนะคะ เวลาเด็กๆกลับไปที่บ้านนะคะ ก็จะบอกว่าเออวันนี้คุณครูกายสอนแบบนี้ ก็คือเด็กๆชอบกลับไปบอกผู้ปกครอง และก็พรุ่งนี้ผู้ปกครองก็มาบอกกับคุณครูว่าเขาชอบ ตัวเองก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจที่ทำให้เด็กชอบที่สำคัญในอาชีพนี้นะคะ เวลาเราอยู่กับเด็กไปนานๆ เรารู้สึกว่าเราหลงรักเด็ก เรารักเขา เราเมตตาเขา เราให้เขาได้ทุกอย่างอะค่ะ เขาต้องการอะไรเราก็ให้เขาได้ทุกอย่าง เรารู้สึกว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่เป็นเกียรติที่สุดนะคะ เจอกับใครที่ไหนเขาก็เคารพนับถือเรา สัญญากับตัวเองว่าเราจะพัฒนาเด็กๆของเราให้ดีกว่านี้ขึ้น แล้วก็จะพัฒนาตนเอง จะมาสอนเด็กๆของเรานะคะ